ติดเบ็ดครับ
ที่มือไป
นะครับ
กี่โมเรื่อยไปวะ
อะไรนะอะไรนะ
เรื่อยไป
อะไรนะ
ที่มือเลยไป
<laughs> กูตีนเนี่ย
ไอ้สัสกี่โมเรื่อยไป ที่ไปได้หากินเรื่อยไป
ที่มือเลยไป
เต่าเต่าเต่า เออคือในนี่เลย เท่ว่ะ
สวัสดีครับหากินเลยไปครับ วันนี้ครับนี่พันใบครับ
สวัสดีครับ
พันปลาครับ
เดี๋ยวครับ
ผลผ่านมาแล้วครับผ่านชวนครับ
สวัสดีครับ
เรียกร้องครับ
ครับ
เพิ่งได้ตัวมาครับ
ไอ้ตรงนี้จะเอาตรงไหนเนี่ย
นี่มุมนี้นี่ นี่ถ่ายเต่า
วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ยวันนี้ปักเบ็ด
เฮ้ย
เต่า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 
มันจะลงยังไงวะเนี่ย
เนี่ย
นู่นครับ
เห็นไว้ปะ
ดูเต่าครับดูเต่าเต่ายอดจะได้หมิงกิ่งนะครับ
ไอ้ชิด
นะครับดูเต่าครับ
ไอ้ตัวเยอะไหม
นี่ครับนี่ครับเต่า
จะเอายังไงวะนะให้ใครถ่าย
นี่ครับ ดูเต่า
ปัก
เจ๊เลย
เฮ้ยกูจะมาถ่าย
ก็ล่วงไปแล้วครับล่วงเต่าล่วงครับ ล่วงครับ
มาดิ
ยอดจะหมิงกิ่งเลย
กูถ่ายแต่มึงพูดนะ เอามึงพูดดิ
เก่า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 
อ่ะครับเดี๋ยว เหยื่อครับนี่ครับเหยื่อไส้เดือน เอาไหนว่าเหยื่อ
มีดวงใจด้วย
อะไรนะ
มีดวงใจด้วย
เวอะไรก็ไม่รู้ ครับเหยื่อไส้เดือนครับ ปันปักเกี่ยว อ่ะเอาเทมา เทมานี่
ทางเชิญ
เอายังไง
เทมาเลย เทใส่นี่ดิ
มุมนั้นนะมุมนั้นนะ
แล้วไอ้ชิดทำอะไร หรือไอ้ชิดกับปักสลับกัน
ปัก ไม่ใช่
เหยื่อไส้เดือนครับพันปะ
ถอดเท้าทำไม
พันใบขูดมา
เดือ
รองเท้าเดี๋ยวมันลื่น
ดวงใจด้วย
ลื่น
ดวงใจ
ตัวใหญ่ด้วย
นั่นแหละเอามุมนั้นนะหันแย่ไปมุมหน่อยหน่อย
เหี้ยลงได้
เหนือแดง
ได้
นี่สากของพันปักครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมันกบเลย
เดี๋ยวจะปักคุณครับปักเบ็ดครับ
โทรศัพท์มัน การลื่นตกลงไปโทรศัพท์เปียกเจ๊งเลย
เข้าพันปักครับ ได้กินบ้างไม่รู้นะ
ไป บอกแล้วว่าต้องได้กิน
ออกมั่งไม่ออกมั่งยังไงวะเนี่ย
ออก
ไปรับดูนะครับ ดีพันช่วงครับปักอย่างนี้ก่อน นี่ก็สระผ่านปัก ปล่อยปลาดุกไว้300ครับแต่ไม่รู้จะเหลือเปล่าครับ ปล่อยไว้นานแล้วครับน้ำเข้าไม่รู้ปลาดุกที่ปล่อย300จะอยู่เปล่า
ตัวเท่านี้ก้อย
เดี๋ยวจะมาดูครับ
บ้านนี่ ขาไป
พันช่วงครับปักอะไรเนี่ย
ว่า
ขาดไม่นับ
ไอ้จุ้ย ทำชวนนั้นแล้วครับ
ตรง
ปลาดุก
นี่มีอะไรเที่ยว
น่าจะได้มั่งปลาดุกเนี่ยปลาดุกมันปล่อยไว้อะ
นี่นั่งตกอย่างนี้กินเลย
ทีนี้ปลาดุกฉุมครับ
โอ้เว้ยเดี๋ยวตกสระ
เกี่ยวเบ็ดอีก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เบ็ดคมด้วยนะ
สูงด้วยวะ
แย่งไม่ใช่จะเอาตรงนี้เนี่ย
กูแหวกหมดแล้วเนี่ย
กระเป๋า
ตรงไหนกันปัก
ตอนแรกจะเอาตรงนั้น
ไหน
เนี่ย
ก็เลยไปหน่อย
แย่ง
ดูครับ
ไปตีผึ้งที่ไหน
เอาดูแฟนพันธุ์แท้ด้วย
เป็นมันแท้
แฟนพันธุ์แท้ด้วยตีผึ้งตอนไหน
FC
สี่
โอ้ขาดอีก
ทิ้งก็ต้องทิ้งไว้งั้นเนี่ยเผื่อไม่มี ไปครับ เดี๋ยวขออนุญาตปักไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานคืน เดี๋ยวช่วยปักไปก่อนครับ
เดี๋ยวมืดครับ
เดี๋ยวมืด
ขำไอ้เว้ย
สวัสดีครับวันนี้ตอนคืนนะครับ ดูนะครับ ตอนคืนนะครับ จะได้เรื่องในราวป่ะครับ เตรียมข้าวมากินนะครับเดี๋ยวเราปิกนิกกันกลางทุ่งเลยครับ เดี๋ยวเราเบ็ดตักเที่ยวก่อนครับไป ดูสิ
เกี่ยวไปคันแรกครับเดี๋ยวดูคันต่อไปครับ คันไหนไอ้เอาวะน่ะ
เอาวะ
เอาว่า เดี๋ยว เพิ่ง
เอาเว้ย
เอาปลาขึ้นครับนี่
เอาเว้ยเฮ้ย
ได้แล้วครับปลาดุกครับที่สระเลี้ยงไว้ครับ
เอาว่า เอา
นี่ครับเสียงว่าปลาดุก
เอาเว้ยเฮ้ย
โอ้ยไซส์พอได้ครับ
โอ้โหไซส์สวยนี่หว่า
นี่ครับ
โอ้พอได้ว่ะตัวนี้พอได้ว่ะ
ดุกอุยครับเอาเร็วครับเดี๋ยวล่วงครับ หมิ่นไหมหมิ่นดิ
เออเหม็นเหมือนกันติดกกหนวดว่ะ
ติดหมิ่นติดหมิ่น นี่ครับไซครับนี่ผ่านใบก็ระวังนะครับปวดนะครับ
แกะได้เปล่า
ไม่กลัว
ไม่กลัวครับ
เออไม่กลัวครับ ไปตรงนู้นสิ
ก็ปล่อยไว้สัก
ไปตรงนู้นเออ
ประมาณ 300กว่าตัวครับนี่ครับ ตอนแรกปล่อยไว้ก็น้ำน้อยครับนี่น้ำเต็มสระนึกว่าออกหมดแล้ว ก็ลองมาดูกัน
ไหน ไหน
เอาไหม
ฮะ
ฮะ เอาป่ะ
เอาเลย
ไปครับไปครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
ไอ้ดุกอีกว่ะ
ไปนะ
ไอ้ดุก
โอ้ปลาดุกอีกครับ
ไอ้เหี้ยเออ
ดงปลาดุกครับเนี่ย
เฮ้ยที่นี่ไม่มีปลาช่อนเลยไงวะเนี่ย ไม่ใช่มัน
ก็ปล่อยมา
โอ้เลย
ปล่อยไป300กว่าตัว
โอ้โห
นี่ครับ
เดี๋ยวให้เงี้ยมันเลยไปก่อนดิ
วางนะฮะ
ให้เดี๋ยว
ไว้เดี๋ยวดูขั้นต่อไปครับเนี่ย ต่อ2แต้มนะครับเรา สุดยอดไหม
สายปลั๊กนี่ไม่ผิด
เอาป่ะ ได้ป่ะ
เอาวะ
ฮะ
เอาได้เอา
เย็น
เฮ้ยเฮ้ย
ว่ะ
เฮ้ย
ค่อยๆ
ค่อยๆยกค่อยๆยก เอาเฮ้ย
ไซส์เดียวกันเลยวะ
สามแล้ววะ
ไปมานี่
สามแล้วเฮ้ย
ไซส์เดียวกันเลยวะ
มีสัตว์นะ
เอานี่ครับเอาแล้วครับติดคู่เลยครับ
ฮะ
เฮ้ย
ติดคู่ครับ
เอาว่ะปลาอะไรอะ
ดุกอีกเหมือนเดิม
ดุอีกแล้วอุ้ยเยอะว่ะ สุ่มมะเนี่ย
นี่ครับนี่ครับชวน
นั่นเอาไว้ตรงนั้นน่ะ
นี่ครับนี่ครับ
โอ้โหเฮ้ยดูนี่
ออกสระยังมั้งนะ
ปลาดุกในหม้อครับ ไม่ผิดหวัง
ใหญ่ไหมนึกเท่ากันนะ
เสาไซส์เดียวกันเลย
ออกสระอะไรกันนะ
เอา
ค่อยๆค่อยๆค่อย
เฮ้ย เฮ้ย
ดึงขึ้นมาเลย
นี่นะครับ
เอาแล้วครับโอ้โหไซส์เดียวกัน
เดี๋ยวก่อไฟปิ้งนะครับโอ้โหหรือว่ากินข้าวกับปลาร้าอย่างเดียวนะครับวันนี้ครับ พอได้กินพอได้กับข้าวครับ ครับ ได้มา4 ตัวครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำปลานะครับเดี๋ยว อยู่ข้าวครับเดี๋ยวก่อไฟเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวครับเดี๋ยวก่อไฟ ย่างปลา4 ตัวนะครับ เดี๋ยวจะทำปลานะครับ
เฮ้ยเหรอวะ นะครับ ก็ กำลังทำการย่างปลาครับ อาชีพกำลังย่างครับปลาที่ได้มาครับ
ปลาในหม้อครับ ตกปลาในหม้อ
ตกปลาในหม้อครับ ก็ถือว่าดีครับเนี่ย
กินดีไหมจุ๋ยถาม กินดีไหม
ปลากินดีปะ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมวะ
ก็มันไม่รู้
ทำไมอ่ะ
ก็ปักเบ็ดด้วยกันมึงบอกกูถามปลากินดีไหมมึงไม่รู้
ก็เราก็มาเลาะด้วยกันไม่รู้ได้ไงแล้ว
ไม่ ได้
ฮะ
ไม่ได้
ทำไม ทำไม
ทำไม
ทำไม
อะไรวะ
ไม่ ได้ดูมา
อะไรนะ
ดูมา
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
ดูมามาบะ
เฮ้ย มั่วแล้วมึงอะจ่วยเอ้ย
ขี้หมู
อะไรนะ
ไม่โม้ ยี่ว่า
ปันชวนก็ นั่งกินเหล้าบนห้างครับ
กูถ่ายซ้อนถ่ายไงอ่า
อ๋อกล้องนี้นะกล้องสอง
อืม
อีโม
ไอ้นี่ ทำอะไรไม่ได้เนี่ยเปิดเผยหมด โอ้กู
ก็นะครับ ไข่ย่าง เดี๋ยวเราก็ไปเลาะอีกรอบหนึ่งครับ
เดี๋ยวกู้เลย
รอบแล้วกู้เบ็ดเลย
ก็เดี๋ยวรอบนี้เราก็กู้เลยเพราะว่าดึกครับตอนเช้าขี้เกียจมาครับ
นี่ครับ เหลือกระหน่ำนะครับ
สีสัน ปลานาครับนี่
วันหน้าครับเลี้ยงไว้เอง
ไม่ได้บ้า
อะไรนะ
ไม่ได้บ้า
มั่วเปล่า
ดูมา
แล้วนี่ไหนนะสระหรือไงเนี่ยนี่ก็นาก็ปักที่นาเนี่ย
ฮะ
ไอ้จวยนะ
พี่โม
เดี๋ยวอาทิตย์ก็เชฟย่าง
ไอ้จวยเนี่ยมั่วแล้วมึงอะ
ไฟลุกแรงว่ะ
มัน
วันนี้ดูมา
แต่พูดถึงปลาเนี่ยอยู่เรือปล่อยสระดีกว่าเราเลี้ยงนะมันไม่ค่อยมี
มันไม่ค่อยมีมันกินดีกว่า
โอ้โห
ใช่เลย
ปลา
มาเดินเดือ
พันพูดอะไรเนี่ย
ปลามันกินธรรมชาติไง
พี่โม
ไอ้เหี้ย
มาเดินเดือ
ไอ้เสียง
โง่ก่อน
ไอ้เสียงอัน
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกครับ
เดี๋ยวผมครับ
ไม่ได้เดือไก่
ไม่เชื่อ
ไม่ได้เดือไก่เอาก่อน
ขยันจริงเนี่ย
เดี๋ยวบอกครับเนี่ยงอ คนครับ เอาคนครับ
โอ้ยอะไรก็ไม่รู้
เอาคน เอาคน
โอ้ย
งอ
ไอ้
ขยันพูดจริงมึง
กีโมนี่ฟัง
พูดไม่ชัดอีก
พี่โม
โมที่ไหนเท่าเราก็เจอปลาติดจริงๆอ่ะ
ไม่ได้ดูมาจ้ะ
ซื้อมาอยู่บ้าน
ตอนไหน
อยู่บ้านนู้น
หัว
ครับเดี๋ยวย่างปลาสักครู่ครับ
เหมือนอย่างปลากินครับปลากินเบ็ดครับ
ที่มือไป
นี่ครับ
กีโมเรื่อยไปละ
อะไรนะอะไรนะ
เรื่อยไป
อะไรนะ
ที่มือเลยไป
<laughs> กูตีนเนี่ย
ไอ้สัตว์กีโมเรื่อยไป ไปได้หากินเรื่อยไป
ที่มือเลยไป
นี่ครับเนื้อแตกๆเลยครับเนี่ย
หากินเรื่อยไปครับ
ขี้โม ไม่ได้เลยไป
ก็
ขี้โม
กำลังย่างปลาครับชิดบอกเสียงปลาติดครับ
ขี้โม
นี่ครับ
ปลาอะไรครับ
ช้อนครับ
นี่ครับช่อนครับ
ว่าโดนกามหนอ
เนี่ยโมตรงไหนนี่ก็ปลาติดเนี่ย
นะหนู
บ้าเข้าไปช่วย
นะไม่ได้ขี้โม
นี่ครับก็
หนูนะขี้โม
หนึ่งแต้มครับ เอ้ยสี่
ได้เดีย
ห้าแต้มแล้วครับ
คุยเร็วดู
ได้เดีย ดิวมา
นะ
ครับ นี่ครับ ผลงานเรา
เอาตรงหัวมันตรงหัวมัน
ก็นี่ครับดูสีครับ
ตรงหัวมันตรงนี้ตรงมืออะตรงตัวมึงอะ
สีสัน น่าทานเลยครับ
เออ
จิ้มครับจิ้ม
นี่ก็น้ำจิ้มแล้วครับ
ค่อยๆดิเดี๋ยวมันดับ
ปลาแดกบอง
นี่แล้วก็ปลาแดกบองครับแล้วก็
อันนั้นไม่เอาอันนั้น
ไก่ย่างครับ
เปียกก็เปล่า
ข้าวเหนียวครับนี่
เออ
นี่ครับบรรยากาศ
ตรงหัวมันค่อยๆดิเดี๋ยวไฟมันดับ
หอมๆนะครับ ร้อนร้อน
เออใส่แม่งเอาตรงกกมัน
โอ้โหหัวหลุด
เออตรงกกอย่างเงี้ยตรงแห้งๆอ่ะ
นี่ครับ
เออตรงนี้ตรงมือมึงเออน่ะค่อยๆวางดิ เดี๋ยวไฟมันดับ เออนี่แหละ
ลองลองอร่อยไหม
หวาน
เนี่ย
หวาน
เอาละแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละพอ
กับปลาเนี่ยแหละปลานาสุดยอดแล้ว
เดี๋ยวต้อง
เอาละ
นี่ครับ
ครับกับข้าวครับ ปลาดุกครับ แดกบองข้าวเหนียว
นี่ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวครับ
เออน่ะมันจะได้มีควัน
ครับนิ่งมาดิ
เออเยี่ยมเดี๋ยว
ครับนิ่งครับนิ่ง
มาได้มาได้
มากินข้าวครับ กินข้าวกันครับ
ดีกว่า
นุ่งพัดช่วยกันยังไม่กินครับมีคนน้ำก่อน
กิน เหมือนให้ช่วยให้ไปกินบ้านก็ไม่เอา
เออไม่ไว้ใจ
ไม่ได้ไปไหม
อะไรนะ
อร่อยไหมจวนนี่ ชิมครับ
ไม่ได้ไป
ตักไข่กูก่อนดิ จะชิมให้ดู
เฮ้ยมึงอะไรที่มึงแกะให้มันได้ก็แกะ
ได้ไปแล้ว
ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว เดี๋ยวกิน
เอาข้าวเหนียวมากองไว้ให้มันตรงนี้เลย
เดี๋ยว นี่ครับ
มากองไว้ให้มันเลย
นี่ครับ
เออ
นี่ครับ ร้อนเลยครับเนี่ยควันครับ
จุดดิ เดี๋ยวเพิ่งกินอีกแก
อ๋อ
อร่อยครับ
สุดยอดครับเนี่ย
แม่บอง
แจ่วบองครับ
ไม่ต้องมาครบทีมมันก็จะต้องสุกกว่านี้
อร่อยครับ ใช่
แดกบองครับ
มีปลาร้ากันนี้
อืม ลุงก็อยากให้มันมาบ้างละบอมบ้างไหม
ครับ
ก็มันก็เครียดแต่ก็ไม่รู้จะทำไง
โอ้หิวแน่มึงอะ
อยู่ที่นั่นนะโอ้โห
ปล่อยครับปล่อย
ยืน
ฮะ
ยืนไหน
หิวตรงไหน หิวต้องมึงนี่แหละ
อืม
ยอดเมืองเจ้าบองเนี่ย สุดยอดแล้วกับข้าวเจ้าบองเนี่ย อุ้ย
งอเหลือ
อร่อยปะ
กินยับนะครับ
เฮ้ย อืม อืม
มันเปิดนี่เนี่ย
ได้หมด
อืม
กินยับเลยผัดบานใบกินยับเลย
อร่อยเจ้าบองนี่แหละ ไม่ได้กินนานแล้วอะ
มันไก่หรืออะไร
เออลืมเลยลืม อืม เนื้อตัวมันเลยที่แบบ
แม่งโคตรอร่อย
อืม
บรรยากาศดีจริงๆเนาะ
ลมไม่พัดอันนี้
อืม หัวนี่ทำไมโบ๋งี้วะเนี่ย
กลับบ้านมีข้าวอยู่ไหมเนี่ยกลับบ้านมีข้าวอยู่ปะ
ไม่เอาละ
ไม่เหลือ
กินเยอะ
สุดยอดแล้ว บรรยากาศนี้หาได้ไหนฮะ กับข้าวหลักร้อยบรรยากาศหลักล้าน
เอาจริงนะ
อืม อร่อยเลย
แม่งโคตรเสียดายเลย
ก็บอกเอาข้าวมาไงไม่เอามา
ใครจะไปเตรียมตัวทันอะไรปะมันโอ้โหมันมาสักขนาดเนี้ย
ตุยตุยตุยเลย
แต่บองครับอ่ะ นี่เข้าเลยครับ FC นะครับ
มันไวไงคือมันเร็วจัด
จุ๊บไปเลย
ปลาติดหรือเปล่าจุ๋ย
อืมเสียงเหมือนปลาติดเลย ปลาติดไงนะ
ดุ่ม
บ้าเปล่า
เด็ดเด็ด
อะไรนะ
เผ็ด
เผ็ด ยุงกัด
มันไม่ได้
นะ เราอยากกินข้าวครับ เดี๋ยวดูใหม่ครับ
นะครับ
มันตัวซัดใหญ่เลยอะ
กินพอประมาณ
ไป
พัก ถุงใหญ่กูว่า
มาครับผ่านใบ
ถุงใหญ่กู
ยังไงครับ
นี่
ไหนไหนดิ โอ้โหปลาหมอครับ ไป
เนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาต
ถุงใหญ่กูใส่อะไรในพัก
นี่ก็
ใส่ขวด
เนี่ย
เอามานี่ที่เดี๋ยวกูจะได้ใส่ขวดอะไรต่ออะไรเนี่ย
ลูกเด็ก เนี่ย
นี่ก็ตี 2แล้วครับตี 2 แล้วเดี๋ยว
นี่ถุงใหญ่เนี่ย
ไหนอะ
ขออนุญาตเก็บเบ็ดกลับบ้านครับตี 2เนี่ยปลาจะไม่กินแล้วครับ
ถุงใส่น้ำอะไรนั่นไม่ใช่
ถุงไหนไม่มี
ถุงที่กูใส่น้ำมา
ตี 2 กว่าๆแล้วครับเดี๋ยว
นี่ก็ไปแล้วมั้งไอ้สัตว์เนี่ย
บนหัวนู่น
ถ้าเก็บเบ็ดกลับบ้านกันครับ
ครับก็นี่ครับ ผลงานครับคืนนี้กี่ตัวนะ
ได้มา5 ตัว
ได้มา 5ครับ
เกียร์เนี่ย
ดื่มนุ่มครับไอหมอกอิสะ
ช่อนหนึ่งแล้วก็หมอหนึ่งครับที่เหลือปลาดุกครับ
ดุกเลี้ยงไว้ไม่เสียหายจริงวะ
แต่ตัวไม่เท่าไหร่ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
เดี๋ยว ดุกเลี้ยงไว้ไม่เสียหลาย
ไปคลิปนี้ ผมกลับบ้านกันนะครับเดี๋ยวตกแล้วนะ
ช่
ตี 2ที่กว่าแล้วครับ
ใช่ครับ
วยสวัสดีครับ
ว่าเด็กอะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ย
ไปครับสวัสดีครับ อะไร